นิ่งตามระเบียบพักควา้าเอินกับเลิงเอินซ้ายเอินกับเลิงเอิน

เตรียมกันบาเรสยม a ตมเชรียมเตรียมเรมเรารู้มหมลตมเลีมตรมเตียมตรีียเรียมเตียมเตรียมเตียมตียมเรียมรียมรีมตรียมระการียตาีรีรตี Oh, sifat-sifat Nabi. Ada apa Sudah tuh? tu? Kan ya. nak Jom. ที่มุสลิมทุกคนต้องมีจดจำกันไว้ให้ดีด,ดีปฏิบัติสิ่งนี้ให้เป็นประจำทำอีบาดาด้วยความจริงใจเดินบนเส้นทางของสันนบมีมารยาที่งดงานดีมีศุขภาพร่ากงกายแข็งแรง Oh, uh -huh.

See você Berakhlak mulia, mempunyai badan yang sehat Baca Al-Quran setiap hari, punya ilmu begitu luas Hidup tersusun dalam suasana yang indah Baby oh.